สั่นหนึ่งชั่วโมงครึ่งน่าทานได้สองชั่วโมงนะคะลูกค้าช่วยดูบริการตรงนี้ได้เลย
กุ้งหวานทรัฟเฟิล กุ้งทอด ข้าวกะเพราหมู
ปลา
นะครับ เครื่องดื่มเออเป็นปลาไหลย่างอิกุระครีมชีสแฮนโล
อืม
กุ้งทอดครีมชีสแฮนโล แซลมอน spicy
นี้เป๋าฮื้อ อันนี้เป็นกระเพาะปลา อันนี้ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ อืม
หมูตุ๋นคาราเมลหมั่นโถวทอด
น่ารักจังเลย อันนี้เป็นเป๋าฮื้อนะเนี่ย อันนี้ต้องสั่งนะ อร่อยแน่นอนอันนี้ อันนี้ฮามาจิ เขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยนะคะ อืม หมูสเต็ก กินแล้วเมื่อกี้หอยนางรมอร่อยมาก สด ฮะ หวานด้วย อร่อยเลยอ่ะ อันนี้ต้องสั่ง เป็ดปักกิ่งดีมาก อร่อย แล้วไม่เหม็นสาบเป็ดด้วย นี่นี่สั่งเบิ้ล อันนี้คือสั่งเบิ้ลไปเป็นประมาณรอบที่สามแล้วนะ ยังมีควันอยู่เลยอ่ะ ว้าว
มีพล่ากุ้ง มีมันกุ้งย่าง
อืม เลื่อนไปเลื่อนไป
ยำมะม่วงอกล่องกุ้งเผาเนาะ แล้วก็มีข้าวซอย มีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมู น้ำตกน้ำตก
เพราะถ้าให้กินทั้งหมดนี้ก็กินไม่ไหว
เนื้อวากิว กะเพราวากิวไข่ดองอร่อยนะ เมื่อกี้กินไปแล้ว
มีแซลมอนดองซีอิ๊วด้วย
มีส้ม มีแซลมอนดอง มีส้มตำเนาะ มี คอหมูย่าง มีหมูกระทะด้วย
แต่จะบอกว่าเขาทำอาหารจีนได้ดีนะ
อืม หมู
ทำอร่อย
หมูตุ๋นคาราเมลหมั่นโถวทอดอร่อยนะ หมูนุ่มมากเลย
อืมอะไรอ่ะ
ซาลาเปาลาวาชาโค
ข้างล่าง
เสี่ยวหลงเปากุ้ง
อืม นี่อัญชันข้าวเหนียวดำ อันนี้นะ <laughs> น่ารักจังปุ๊กปิ๊ก บิงซูสตรอเบอรี่นะคะ ปังเย็น
เอแคร์สตรอเบอรี่
หืม เข้มข้นมาก กินอันนี้แล้วนอนไม่หลับแน่